สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปแรกคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคิดถึงคนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงใครนึกถึงใคร นึกถึงใบหน้าของเขานึกถึงชื่อของเขานะส่งผ่านพลังงานของคุณและเขาเข้ามานะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขา Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ Capricorn ราเอ้ยไม่ใช่ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันย์แล้วก็ Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและคะมีเลขหนึ่งเลขเก้า สิบหก สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ แปด สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ ถ้ามีทั้งลัคนาราศีวันที่เกิดนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณและเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้ามีในเรื่องของอ่าลัคนาราศีอย่างเดียวนะ ก็จะตรงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขามีตัว โอ นะคะ มี Z C G D Dog นะคะ J อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นได้ตัว A ตัว P พริกหมูนะคะ ตัว Y U S O X Q นะคะส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะจ๊ะ มีหรือเปล่าเอ่ยอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขานะคะ เรามาดูก่อนว่าพลังงานของคนที่คุณคิดถึงนึกถึงเนี่ย เขาเป็นใครในชีวิตของคุณ เขาเป็นใครในใจคุณในชีวิตของคุณด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมไงแรนดอมนะคะ เราก็จะดูว่าเออพลังงานแบบไหนที่มันชัดเจนหรือว่าตรงกับเรามากที่สุด พลังงานของเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงคิดถึงนะคะ มีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะที่คุณคิดถึงนึกถึง เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณนะคะ สองเหรียญ เกี่ยวข้องแน่ๆ เพราะว่าเขากับคุณเคยรู้จักกันแล้วจ้า เคยพูดเคยคุยกันแล้วเนาะ รู้จักกันแล้วนี่ นะ เด็กถือถ้วย อัศวินถือเหรียญนะคะ The Strength เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยคือเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ แล้วเขาก็ ยังรักและก็ห่วงใยคุณเสมอนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ แล้วก็มีการส่อง มีการดูคุณ ถ้าคุณกับเขานะคะ มีโซเชียลของกันและกันอยู่ หรือว่า อาจจะส่องคุณในพื้นที่ของเขาด้วยก็ได้ แล้วพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ไม่ได้คิดถึงคุณอย่างเดียวนะ คิดอยากที่จะเหมือน ประมาณที่ถ้ามองว่าคุณเป็น ในเรื่องแบบ การแข่งขัน นะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ก็อยากจะ ทำได้เก่งเหมือนคุณ ทำได้ดีเหมือนคุณนะ ก็ประมาณที่เห็นคุณเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยแหละนะ เห็นในสิ่งที่คุณทำ งานที่คุณทำ แล้วเห็นว่าคุณเป็นคนขยัน มีความอดทน นะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่า คือคนคนนี้ก็มองคุณในรูปแบบของการเป็นคู่แข่งได้ด้วยนะคะ เออ แข่งขันในเรื่องของการทำมาหากินได้ด้วยเช่นกัน เขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่รู้สึกว่าพลังงานของเขาค่อนข้างจะ เป็นในรูปแบบของการที่ เขาไม่อยากจะยอมแพ้คุณสักเท่าไหร่ คือมันมีความรัก นะ มีความรักแล้วก็มีความผูกพัน มีความคิดถึง มีความห่วงใย นะคะ แต่ไพ่ แถวที่สองเนี่ย เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่อยากจะแข่งขันกับคุณมากๆ เห็นคุณขยัน เห็นในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณทำด้วยความตั้งใจ อยากจะรวยเหมือนคุณ อยากจะเก่งเหมือนคุณ นะคะ ห้าคทา เป็นการที่ การที่คุณจิตใจดีมีเมตตา หรือว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนละเมียดละไมอ่อนโยน นะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ย เขารู้สึก อยากจะแข่งขันกับคุณอะ อยากจะดีเหมือนคุณ อยากจะเก่งเหมือนคุณ แล้วก็เป็นพลังงาน The Emperor ตรงนี้ ผู้หญิงผู้ชายที่ ไม่ยอมแพ้ ในเรื่องของฐานะการเงิน นะคะ ถ้าเขายังไม่รวย เขาก็จะทำตัวให้เขารวย เขาเก่ง เขาเด่น เขาดี เขาดัง นะ ให้เทียบเท่าฐานะเดียวกันกับคุณให้ได้ ประมาณเนี้ย คือการที่เขาอยากจะแข่งขันเอาชนะคุณเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ แข่งขันในด้านของจิตใจของเขาด้วยนะ แล้วถ้าแบบเขาเด่นเขาดีเขาดัง แล้วเขารวย เขาก็อาจจะทำให้คุณเหมือนกับ หันมาสนใจเขาก็ได้ประมาณเนี้ย มันเป็นพลังงานเหมือนแอบที่อยากจะแข่งขันกับคุณลึกๆในใจ หรือว่าอยากจะเอาชนะคุณในด้านของฐานะการเงินการงาน เพื่อที่จะเหมือน มาจีบคุณก็ได้นะคะ หรือว่าแข่งขันในเรื่องของการทำงาน นะคะ ถ้า The Emperor ตรงนี้เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ เขามีฐานะ การเงินที่ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา เขาก็อยากจะเหมือนกับว่าร่ำรวยเหมือนคุณ มีเงินเหมือนคุณอย่างเงี้ยนะคะ แต่รู้สึกว่ามักที่จะมาส่องดูสิ่งที่คุณทำหรือว่าผลงานที่คุณทำแล้วก็นะคะเอาไปปรับเปลี่ยนสองเหรียญเนี่ย เอาไปผลิตผลงาน หรือว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับโซเชียล คนคนนี้ก็จะเหมือนมาดูคอนเทนต์ของคุณ แล้วก็เอาไป adapt ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ของเขาก็ได้เช่นกัน นะคะ มีพลังงานเหมือน หนึ่งแหละ คนที่รักคุณ นะคะ คนคนนี้รักคุณแล้วก็ชอบคุณ สนใจคุณรักแล้วก็อยากจะทนุถนอม นะอยู่กับคุณ แต่อีกพลังงานหนึ่งก็คือเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่อยากจะแข่งขันในเรื่องของการงานกับคุณ นะคะ อยากจะเอาชนะคุณ แต่ว่าคือแบบ คือไม่สามารถที่จะเอาชนะได้รู้สึกว่านะคะ รู้สึกว่าเขาชนะคุณไม่ได้หรอก แต่เขาก็จะเอาคอนเทนต์ของคุณ นะคะ หรือว่า ลักษณะนะ ความเก่งความฉลาดของคุณนะ เอาคุณเป็นเน็ตไอดอลเพื่อที่จะไปพัฒนาผลงานของเขานะคะ คนคนนี้ คนที่คุณคิดถึงหรือว่าคนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยนะคะ พลังงานตรงนี้มาดูซิว่าคนที่คุณคิดถึง หรือว่าคนที่เขาคิดถึงคุณ ก็ได้เช่นกันนะพลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้ เขาคนนี้ มีความวนเวียนในชีวิตของคุณอะวนเวียนในการงานของคุณนะส่องดูคุณนะคะสนใจคุณ เขาคนนี้ ที่คุณคิดถึง นะคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะมาดูซิว่าชีวิตของเขาเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาทำอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง เขาไม่สนใจคุณเหรอคะ เขาเมินเฉยใส่คุณเขานิ่งๆใส่คุณอะ ไม่ว่าคุณจะทักข้อความหาเขา ส่งข้อความหาเขาคุยกับเขายังไง เขาก็ไม่สนใจข้อความของคุณนะคะไม่ใส่ใจเลยหรือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร อ่าเก่งขนาดไหนทำงานแบบไหนคนคนนี้ก็เหมือนกับไม่ยินดีไม่ยินร้าย นะคะกับผลงานที่คุณทำ บางทีพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกว่า เป็นคนที่ตัวเขาอะ ไม่พอใจในผลงานของเขาด้วยก็ได้นะ ไม่พอใจในชีวิตของเขา ไม่พอใจใน การกระทำของเขาก็ได้นะคะคือคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้การที่เขาเมินเฉยใส่คุณ การที่เขาไม่คุยกับคุณการที่เขาไม่ตอบแชทคุณ มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกแย่นะ ในพฤติกรรมของเขาเอง คือเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขา มีปัญหาเรื่องงานของเขา มีปัญหากับบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอะนะ ทั้งๆที่เขาเป็น The Emperor แล้วก็ The Hierophant เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตอาชีพการงานดูดี มีเสน่ห์ แต่เขามักที่จะทำตัวเหมือน อยู่คนเดียว ไม่สนใจใคร ชอบเก็บตัวประมาณเนี้ยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบไม่แคร์คนอื่น ไม่แคร์สายตาคนอื่นนะคะ คือฉันจะทำแบบเนี้ย มันเรื่องของฉันนะ อารมณ์นี้เลยนะ คนคนนี้ที่คุณคิดถึงเนี่ย ดูดิ ห้าดาบเนี่ย เป็นลักษณะนะคะ เขาคนเนี้ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าทำอะไรตามใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองนะ คิดอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ไม่แคร์การกระทำคนคนอื่น ไม่ใส่ใจคนอื่นนะ ไม่เชื่อ เอ่อ ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่น The แปดดาบ The Judgment แล้วก็ ถามว่าเขาเป็นคนดีไหม ก็เป็นคนดีนะ เป็นคนดีนะคะ เป็นคนคิดดี แต่ว่าการกระทำของเขาค่อนข้างจะสวนทางความคิดความรู้สึกของเขานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เหมือนกับ บางที การที่คุณเหมือนกับพยายามเข้าใกล้เขา พยายามที่จะเหมือนกับทักข้อความหาเขา หรือว่าคุยกับเขา แต่เขาไม่สนใจคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้ต้องการคำพูด ไม่ได้ต้องการการคุยการสนทนากับคุณ เพราะว่าคิดว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกรักและก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะส่งข้อความหาเขาบ่อยๆ หรือว่าเพื่อที่จะเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาตอบสนองนะความต้องการของคุณโดยการที่ให้เขาตอบแชทคุณ คนคนนี้จะไม่ทำ เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้ชอบใคร เขาไม่ได้สนใจใคร เขาก็จะไม่ตอบแชทนะ คนคนนี้คุณอาจจะมารู้สึกเหมือนกับว่า เออ มาถามถึงคนที่คุณรักชอบ แล้วคุณส่งข้อความไปหาเขา แล้วเขาเมินเฉยข้อความของคุณก็ได้ คุณอาจจะหลงรักเขามากๆ แต่เขาดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า การที่คุณกับเขาคบกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นคนรู้จักกัน มันประมาณที่มันไม่ใช่ความความรักความสัมพันธ์ที่มัน จะพัฒนา เป็นอื่นไปมากกว่านี้นะคะ คือคุณอาจจะไปหลงรักไปแอบรักใครสักคนหนึ่ง แล้วคิดว่าคนคนนี้จะรักคุณตอบก็ได้เช่นกันนะคะ พลังงานคนคนนี้นะ เหมือนพลังงานของเขาเมินเฉย หรือว่าอีกพลังงานหนึ่งก็คือ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ตัวคุณเนี่ยอยากจะสนิทกับเขาเป็นเพื่อน นะคะ อยากจะทำความรู้จักกับเขา อยากจะเหมือนกับเอ่อเรียนรู้นิสัยใจคอของเขา แต่เขา ดันเหมือนกับ ถามคำตอบคำก็ได้ ก็เลยทำให้ตัวคุณเหมือนรู้สึกว่านะฉัน รู้สึกอยากจะเป็นเพื่อนกับเขามาก แต่เขาดันมีความรู้สึกที่ไม่สนใจฉัน หรือว่าไม่ค่อยคุยกับฉัน ไม่ค่อยตอบแชทฉันก็ได้เช่นกัน นะ เพราะว่าเป็นพลังงานของตัวคุณเนี่ยคือ ประมาณสนใจเขาอะนะคะ คุณอาจจะไปรู้สึกดีไปรู้สึกชอบใครบางคน นะคะ แล้วเขาไม่ได้สนใจคุณเลย นะ คนคนนี้ The Magician in Reverse นะคะ คุณสนใจเขามากๆอะ คุณพยายามติดตามวิถีชีวิตการทำงานของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะ แล้วก็คอยเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้ หรือว่าถ้าแบบเขาคนนี้ทำงานโซเชียลอย่างเงี้ยนะ คุณก็จะคอยคอมเมนต์คอยติดตามนะ แต่สิ่งที่คุณได้รับก็คือนะคะ คำพูดซ้ำๆ คำพูดเดิมๆ การกระทำเดิมๆ ที่อาจจะมัน มันอาจจะไม่ได้มากไปกว่านี้ บางคนท่านไปแอบปลื้ม นะ หมอดูไพ่ยิปซีไปแอบปลื้ม เอ่อ เรียกว่าดารา นะคะ ดังที่เขามี เอฟ ซี เยอะๆเนี่ย The Hermit นะ เห็นไหม คุณไปสนใจคนที่เขาเหมือนกับว่า คือเขาเป็นบุคคลสาธารณะก็ได้นะ เป็น เป็นคนที่มีคนชื่นชมเขาเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ผู้หญิงเก้าเหรียญผู้ชายเก้าเหรียญที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ แสดงออกถึงความรักความชัดเจนกับใครได้นะคะ ซึ่งเขากับคุณมันมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของอาชีพการงาน นะคะ หรือว่า ในเรื่องของการที่เจ็ดดาบ อืม ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อะนะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้ที่เขา เมินเฉยกับคุณนะ เมินเฉยกับพฤติกรรมของคุณนะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สามคทาอิลูดไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้โกรธเคืองอะไร แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา เขาเป็นดาราดัง เป็นนักร้อง หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ ทำอะไรตามใจของเขาอะ ประมาณที่แบบว่า ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายที่ขยันทำมาหากินนะคะ จะมีคนรักหรือว่าจะมีคนเกลียดเขานะเขาไม่สนใจหรอกนะ จะมีคำพูดไม่ดี จะมีคำแซะคำด่าคำนินทาอะไรจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เขาก็ไม่ค่อยสน ไม่ค่อยใส่ใจ เพราะว่าเขาโฟกัสในชีวิตของเขา โฟกัสในการทำงานของเขานะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะ ประมาณเนี่ยว่าคุณอาจจะไปเป็น เอฟ ซี ตัวยงของใครก็ได้ นะคะ ไปสนใจใครก็ได้นะ ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มาถามถึงเขาว่าเออ เขาคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณหรอนะคะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าก็มีการที่แบบเหมือน เอ่อ ถ้าหากคุณจะส่งข้อความคุยกับเขาเป็นพิเศษเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้สนใจข้อความของคุณ ไม่ได้ตอบแชทคุณ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในใจ The Hangman in Reverse เก้าดาบ in Reverse นะคะ เขาก็คิดเหมือนกับประมาณที่เขาไม่ควรที่จะเป็นศัตรูกับใคร นะคะ เขาคิดประมาณเนี่ยว่า เออ ถ้าแบบเราไม่ได้สนใจใคร ไม่ได้ใส่ใจใครเป็นพิเศษ ไม่ได้จะรักใครชอบใครเป็นพิเศษ ก็ไม่ควรที่จะให้ความหวังใครประมาณเนี้ย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ถ้าคุณส่งข้อความไปคุยกับเขา สนทนากับเขา เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนบุคคลอื่นๆ ที่เขาประมาณที่แบบจะต้อง รักษาในเรื่องของระยะห่างความสัมพันธ์ ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ ถ้าหากไม่ได้รักไม่ได้ชอบ หรือว่าไม่ได้สนใจ ก็มีความที่แบบเหมือนเกรงอกเกรงใจ นะคะ เหมือนที่แบบว่าคือจะพูด เอ่อ จะคิดจะพูดนะ จะทำอะไร จะทำตัวแบบไหนนะคะ จะใส่ใจจะเหมือนกับแสดงออกยังไง ก็ต้องมีความเกรงใจคุณ เหมือนคนอื่นๆน่ะ คือแบบว่าเราไม่ได้ให้ความพิเศษประมาณเนี้ย เขาคิดว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้ความเป็น บุคคลพิเศษนะในตัวคุณนะ ให้คุณเป็นเหมือนกับ เอฟ ซี ทั่วไป เพื่อนนะคะ คนที่ติดตามวิถีชีวิตของเขาประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมี ความวางตัวนะคะ วางตัวให้ถูกกาลเทศะ นะ หรือว่าระแวดระวังตัวว่าจะประพฤติตัวอย่างไง ทำตัวอย่างไง พูดยังไงกับใคร ไม่ควรที่จะสร้างศัตรู หรือว่าไม่ควรที่จะเหมือนกับ ทำตัวไม่น่ารักกับคนอื่นนะคะ ควรที่จะเหมือนกับว่ามีระยะห่าง มีการเว้นช่วงความสัมพันธ์นะคะ ไม่คุยลักษณะพิเศษกับใคร ให้ใจใครเป็นพิเศษ หรือว่าสนใจใครเป็นพิเศษ หรือว่าทำร้าย พูดจาไม่ดีกับใครเป็นพิเศษประมาณเนี้ย คือแบบเป็นคนที่ ถ้าทำงานก็คือ รักในสิ่งที่ตัวเองทำนะ ตั้งใจทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็มี safe zone มีในเรื่องของกาลเทศะ มีในเรื่องของการวางตัว มีในเรื่องของการที่ค่อนข้างที่จะ ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพการทำงานเป็นพิเศษนะคะ คำพูด คำจา ความรักความเมตตา ความรู้สึกนะคะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าไม่ว่าจะพูดจะทำอะไร กับใคร นะบุคคลอื่นๆเนี่ยเขาก็จะระวังในเรื่องของคำพูดการกระทำ นะคนคนนี้ถ้าคุณกับเขามีการพูดคุยมีการรู้จักกัน เขาก็จะมีในเรื่องของการเว้นระยะห่าง นะคะความสัมพันธ์ ไม่พูดหรือว่าทำอะไรให้คุณรู้สึกเหมือนพิเศษ นะคะคือจริงๆแล้วคนคนนี้ก็มีความรู้สึกเหมือน อยากจะทำตัวที่ ทำให้คุณรู้สึก รักชอบเขาเป็นพิเศษอะเหมือนเขามีใจหรือว่าชอบคุณนะแต่ว่าคือไม่ต้องการที่จะ ทำร้ายจิตใจคุณในเรื่องของการเขามีความเจ้าชู้นะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขามีความเจ้าชู้มีความขี้เล่นนะมีความเป็นเด็กมีความเป็นกันเองนะแต่ถ้าหากคุณพูดคุยสานสัมพันธ์กับเขาแต่ถ้าเขาไม่ไม่จริงจังหรือว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วมีแฟนของเขาอยู่แล้วเขาก็จะไม่สานต่อความสัมพันธ์ประมาณที่จะเว้นช่วงเว้นระยะห่างกับคุณนะคะไม่ทำไม่พยายามที่จะทำให้คุณคิดมากคิดเยอะคิดลึก คิดรู้สึกพิเศษกับเขาประมาณเนี้ยนะโดยเฉพาะที่แบบว่าคุณไปคบไปคุยกับคนที่เขามีแฟนแล้วมีคนรักอยู่แล้วเขาก็จะประมาณที่แบบถามคำตอบคำกับคุณหรือว่าถ้าหากคุณจะขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็จะพิจารณาว่าเขาจะช่วยเหลือคุณแบบไหนนะ The High Priestess อ่ะเขารู้ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกกับเขาเนี่ยมันต้องมากกว่า ความรู้สึกที่เกินเพื่อนแน่ๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณรู้สึกดีกับเขารู้สึกพิเศษกับเขารู้สึกอยากจะเป็นแฟนกับเขานะคะคุณอาจจะมาถามถึงคนที่คุณส่งข้อความคุยกับเขาแล้วเขาอาจจะไม่ค่อยตอบแชทคุณหรือว่าไม่ค่อยสานสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่เขาไม่ได้เหมือนกับว่าจะทำลายน้ำใจของคุณทำลายความรู้สึกของคุณ การที่เขาเฉยเนี่ยเป็นเหมือนกับการที่เขาไม่อยากจะให้คุณเหมือนกับเสียใจภายหลังว่าเขา ไม่สามารถที่จะพิเศษกับคุณได้ไปมากกว่านี้นะคะเรามาดูซิว่าคำพูดที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณนึกถึงเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากจะพูดอะไรถ้าเขาพูดได้นะคะไม่ใช่เป็นการที่แบบนิ่งเงียบเฉยๆเนาะคำพูดของเขานะคะ อัศวินถือเหรียญ อืม คำพูดของเขาการกระทำของเขานะเขาบอกว่าการที่เขาทำแบบนี้ นะพูดแบบนี้หรือว่าเมินเฉยใส่คุณแบบนี้ เขาก็รู้สึกแย่กับพฤติกรรมของตัวเขาเองนะจริงๆแล้วคือก็อยากจะเหมือนกับ เอ่อพูดดีหรือว่าเหมือนประมาณที่แบบ อ่อนโยนกับคุณหรือว่าใส่ใจกับคุณหรือว่าปากหวานกับคุณเหมือนลักษณะของผู้หญิงผู้ชายที่เจ้าชู้นั่นแหละ แต่ก็ไม่อยากที่จะเหมือนให้ความหวังคุณ เพราะว่าเขารู้ดีการที่เขาจะพูด เหมือนให้ความหวังคุณออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึก แย่ทีหลังก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะนิสัยของ เอ่อ ความเจ้าชู้ของเขานี่แหละ ซึ่งเขารู้สึกแย่นะ ถ้าหากเขาต้องทำให้คุณ เอ่อ คิดไปไกลกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ซึ่งเขายังไม่ได้รู้สึกพิเศษกับคุณมากเท่าไหร่ แต่ถ้าหากคุณคิดไปไกล นะ ยิ่งถ้าแบบเขาพูดดีกับคุณ ถ้าเขาเลือกพูดดีกับคุณ เจ้าชู้กับคุณนะคะ ให้ความหวังกับคุณเนี่ย แล้วเขามาปฏิเสธคุณทีหลัง ประมาณที่แบบเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีแฟนของเขาอยู่แล้ว คนที่เสียใจมากที่สุดคือคุณนะ ที่คุณไม่ได้ไปต่อ นะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย ควรค่าที่จะไปเหมาะสมไปเหมาะสมกับคนที่เขาดีกับคุณมากๆอ่ะ นะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยควรที่จะไปเจอคนที่ดีกว่าเขา ซึ่งตัวเขารู้สึกว่าเออ The Magician in Reverse กับ The Lover เนี่ย คือเขาเลือกที่เอาด้านดีของเขา มาให้คุณเห็น ด้านดีของเขาคือความไม่เจ้าชู้เลย อย่าให้คุณเห็นความเจ้าชู้ของเขาเลยนะ จริงแล้วถ้าแบบเขาไม่แคร์ความรู้สึก ของคุณเนี่ย เขาก็จะแสดงออกถึงความเจ้าชู้ออกมาเลย แล้วก็ทำให้คุณผิดหวังในที่สุด แต่เขาเลือกที่จะนิ่งใส่คุณ เพื่อที่จะให้คุณได้รู้ว่า เขาไม่ได้ต้องการให้คุณรู้สึกแย่กับเขาในอนาคตนะ ยังอยากที่จะเป็นเพื่อน ยังอยากที่จะเป็นคนรู้จักนะคะ ยังอยากที่จะเป็นคนคนรู้สึกที่แบบอยู่ในภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของคุณอ่ะ เผื่อวันใดวันหนึ่ง ถ้าเขาโสดหรือว่าเขาไม่มีใคร เขาอาจจะมาจีบคุณก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณที่แบบเหมือนแคร์ความรู้สึกของคุณนั่นแหละนะ คนคนนี้คุณก็ไม่ต้องไปเสียใจว่าทำไมคนคนนี้ถึงเขาเมินเฉยใส่เรา เขาไม่พูดคุยกับเรานะ เขาไม่คุยดีกับเรา <laughs> นะคะ การที่เขาไม่สานต่อความสัมพันธ์หรือว่าไม่ให้ความหวังคุณ ก็เป็นความชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษกับคุณ เพียงอยากจะให้เหมือนคุณกับเขารู้จักกันนะ ในฐานะตรงนั้น แค่รู้จักกัน แค่เป็นเพื่อนกัน ก็พอประมาณเนี้ย ก็ไม่ต้องไปเสียใจอะไร นะคะ เป็นคนที่แบบรู้สึกดีต่อกันจะดีกว่า อย่าไปเห็นภาพลักษณ์ที่มันลบๆของเขาเลยเนาะ นะ เดี๋ยวมันจะแย่นะ เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดประมาณนี้นะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ